ผมจำได้ว่าประมาณเดือน สอง เดือนก่อนเนี่ยมีคนแชร์ข่าวเรื่อง keyboard ที่ชื่อว่า Link หกสิบห้า นะครับแล้วก็จำได้ว่าพอได้อ่านรายละเอียดแล้วเนี่ยผมก็ว้าวกับมันมากๆนะครับว้าวแรกก็คือ keyboard ตัวนี้เนี่ยเขาจะทำมาแบบ screwless นะครับก็คือการประกบไส้ในทั้งหมดรวมถึงตัวเคสจนพร้อมใช้งานเนี่ยไม่ต้องใช้น็อตเลย ก็คือคุณไม่ต้องมีไขควงในการประกอบเคสตัวนี้ก็ได้นะครับอันนี้คือล้ำมากว้าวที่ สอง คือเรื่องของระบบ mounting เขาใช้ระบบ mounting แบบ spring mount plus เขาบอกว่าจะเป็น spring mount ที่อัปเดตจากเวอร์ชันอะไรก็ไม่รู้อะซึ่งผมก็ไม่รู้เรื่องหรอกนะครับว่า mounting เดิมมันเป็นยังไงอะนะแต่แค่อ่านชื่อเราก็รู้สึกว่าเออมันน่าจะเด้งดีนะและอีกเรื่องที่ผมว้าวมากๆ แล้วก็ตะลึงมากๆหลังจากได้เห็นข่าวนี้นะครับก็คือมันทำให้ผมได้ย้อนกลับไปในวันแรกนะครับวันที่เริ่มเสียตังค์ให้กับสิ่งที่เรียกว่า custom keyboard ไอ้ช่วงนั้นเนี่ยผมโดนหลายอย่างมากนะครับหนึ่งในนั้นก็คือ keycap ผมกด keycap ของ จี เอ็ม เค ไปเยอะมากนะครับแต่จากวันนั้นจนถึงวันนี้เนี่ยพอลองนึกดีๆแล้วเนี่ยกูยังไม่ได้ keycap สักชุดเลยนี่หว่าเฮ้ยในขณะเดียวกันเนี่ย keyboard แม่งก็งอกเอางอกเอางอกเอาความสมดุลอยู่ตรงไหนวะและเอาจริงๆนะตั้งแต่ตกลงกับตัวเองว่าเออมึงชอบ keyboard หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์นะ keyboard หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์แม่งก็เปิดตัวเอาออกเอาออกเอาออกเอาผลิตเก่งอินโนเวชันเยอะไงอีกนิดนึงคือแข่งกับวันพระได้แล้วนะจำนวนมัน hobby สุลต่านมั้งไอ้สัตว์ มามาดูกันนะครับ packaging เฟี้ยวมากมาเป็นลิ้นชักโดเรมอนเลย อันนี้ข้างล่างสุดเป็นเคสเนาะเราเอาออกมาแล้วนะครับ แล้วก็เขามีหมอนรองมาให้ ซึ่งเอาจริงๆมันก็ไม่ได้นิ่มอะไรมากมายนะเท่าที่เห็นเนี่ยส่วนมากเขาก็จะเอาหมอนอันนี้มาวาง keyboard นะครับแต่ที่ผมลองแล้วชอบมากเนี่ยสำหรับเจ้าตัวนี้ก็คือเวลาที่เราจะทำอะไรกับ keyboard เช่นถอดฝาหลังออกแล้วเดี๋ยวจะ mod นู่น mod นี่อะไรอย่างเงี้ยแล้ว keycap มันคาอยู่เนี่ยเราสามารถใช้หมอนรองอันนี้มารองบริเวณข้างๆ keyboard ได้นะครับเพื่อที่ keycap มันจะได้ไม่ดันกับตัว desk mat แล้วก็ทะลุออกมาจากตัวเคสหรือหมอนรองอันนี้ก็เอามาใช้เป็น wrist rest ก็ได้นะครับเอาจริงๆผมก็ไม่รู้นะว่าเจตนาจริงๆเขาให้มาเพื่ออะไรนะแล้วก็สิ่งถัดมาสำหรับเก๊บนเนี่ยอย่างแรกที่เปิดมาแล้วจะเห็นเนี่ยก็จะเป็นผ้านะครับใหญ่มากนะครับโดยจะมีโลโก้ owlab อยู่บริเวณหัวมุมด้วยซองถัดมาก็จะมี พี อี sheet นะครับมี Plate โฟมสีครีม ซึ่งไอ้พวกสีครีมเนี่ยเดี๋ยวผมอธิบายเสริมอีกทีนะครับเพราะมันจะมีแก๊งครีมกับแก๊งดำแล้วก็พระเอกอีกหนึ่งนายสำหรับเจ้าตัวนี้นะครับนั่นคือ PCB นั่นเองเขาเรียกว่า Slip PCB นะครับมาเป็นระนาดเลย สามารถงอได้พับได้ และผมคิดว่าที่สำคัญคือพังได้เหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นใจเย็นๆเนาะจะเอามาเล่นเนี่ยอ่าแล้วก็อีกซองหนึ่งนะครับจะเป็น Plate โฟมเหมือนกันแล้วก็จะมี Case โฟมทั้งคู่จะเป็นสีดำอย่างที่บอกไปเมื่อกี้มันมีสีครีมใช่ไหมส่วนตรงนี้จะเป็นสีดำซึ่งเท่าที่ดูคร่าวๆนะครับสีครีมจะมีความพรุนมากกว่านิ่มมากกว่า สีดำจะแน่นกว่า อันนี้สำหรับ Plate โฟมนะครับแต่ในส่วนของ Case โฟมเนี่ยสีครีมจะหนากว่านะครับแต่ผมรู้สึกว่านุ่มกว่านะสีดำจะบางกว่า แต่รู้สึกแน่นกว่าเหมือนเดิม ซึ่งทั้งสองตัวนี้ต่างกันยังไงบ้างผม test ให้ฟังท้ายคลิปนะครับเดี๋ยวรอตอน typing test เนาะแล้วก็จะมีกล่องดำๆเล็กๆ อันนี้มาให้นะครับไม่ใช่คนอนะครับข้างในเป็น keycap เขียนว่า high res โดยเจ้า keycap ตัวนี้เขาจะสุ่มสีมาให้เรานะครับแล้วก็ชิ้นสุดท้ายก็คือตัวพวกชุดน็อตสำรองเนาะถัดมาเกะล่างนอกจากมีหมอนแล้วเนี่ยสิ่งที่สำคัญ มากๆเลยนั่นคือตัว keyboard นั่นเองนะครับโดยในเจ้าตัวเคสอันนี้ก็จะมีเคสโฟมมาให้อีก สอง ชิ้นนะครับเป็นสีครีมทั้งคู่ แล้วก็ไอ้เจ้าแผ่นบางๆนี้ทุก setup typing test ในคลิปนี้ผมจะใส่แผ่นนี้ตลอดนะครับแล้วก็ในตัวเคสเนี่ยจะมีซองอะไหล่พวกนี้อยู่นะครับข้างในก็จะประกอบไปด้วยอะไรหลายอย่างเลยนะครับ part ทั้งหมดในซองนี้จะคละกันนะครับบางส่วนก็เป็นอะไหล่ไว้ใช้ในอนาคตนะครับบางส่วนก็ต้องใช้เลยในบิวนี้เช่นตัว nails เอาไว้ติดกับ plate เนาะ
อ่ะแล้วก็เจ้าตัวเคสนี้อย่างที่บอกนะมันเป็นระบบ screwless นะครับการจะแกะการจะประกอบเนี่ยก็ไม่ต้องใช้ไขควงเลย ซึ่งถ้าเราจะแกะมันเนี่ยก็เริ่มโดยการถอดฝีส่วนท้ายออกก่อนนะครับแค่เฉพาะคู่นี้นะครับหลังจากนั้นก็ดึงไอชิ้นเงาๆนี้ออกส่วนนี้จะเรียกว่า trunk นะครับพอดึงออกมาเสร็จแล้วก็หงายเคสขึ้นนะครับแล้วเราก็สามารถดึงตัว top case ออกจาก bottom case ได้เลยแค่นี้ แล้วก็เจ้าตัวเคสส่วนล่างเนี่ยมันก็จะมีแผ่น weight ติดอยู่ด้วยนะครับรวมถึงขอบๆของมันเนี่ยก็จะมีระบบอะไรต่างๆนะครับอย่างนี้ก็จะเป็นแง่งสปริงของระบบ spring mount plus ของมัน แล้วก็จะมีแง่งเล็กๆนะครับเป็นคลิปหน้าคลิปหลังสำหรับระบบ screwless ของเขานะฮะ
โดยเจ้าตัวเคสนี้ความชันอยู่ที่ แปด องศานะครับ แล้วก็เคสที่ผมเลือกมาในคลิปนี้จะเป็นเคส Black Chroma นะครับ ก็คือช่วง top เป็น Black ช่วงล่างเป็น Chroma นั่นเอง อ่านั่นคือในส่วนของตัวเคสนะครับแล้วก็ส่วนสุดท้ายของในกล่องนี้นะครับนั่นคือตัว plate นั่นเองถ้าเราจะตัว Link หกสิบห้า นี้นะครับผมเอามาสาม plate นะครับจะมีอลูมี พี ซี แล้วก็มี POM นะครับจริงๆมันจะมี เอฟ อาร์ โฟร์ อีกนะครับแต่ผมเอามาสามอันนี้เนาะซึ่งในคลิปนี้เดี๋ยวเรามา typing test กันดูว่าเสียงจะเป็นยังไงบ้างโอเคมาเริ่มบิวกันดีกว่าบิวนี้ผมจะใช้อลูก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวจะไล่ไปทุก plate เลยโอเคนะในส่วนของ stabilizer ในคลิปนี้ผมใช้เป็น Durox วี ทู นะครับ
lube ด้วย Krytox สองศูนย์ห้า จี ศูนย์นะครับ
ก็ lube ตัวลวดด้วย Dielectric Grease เหมือนเดิม
มันจะมีวิธีที่ง่ายกว่านี้หรือไม่นะ แค่อยากจะ test เอง หรือมันไม่ต้อง test วะ แบบว่ายังไงก็ใช้ได้เงี้ย แล้วถ้ากูเสียบเข้าไปแล้ว แล้วกูแกะไม่ออก อ่ะมาเราหาข้อมูลก่อนนะครับ เราไม่ควรดื้อตอนนี้
อ่ะทำถูกแล้วครับ ปัญหาตอนนี้ก็คือสายมันลอดออกมาแล้ว แต่ไม่รู้จะเสียบเข้าไปยังไง เพิ่งมารู้ตอนหลังว่าอ่ะมันจะมีไอ้คลิปดำๆนี้นะครับ สามารถดึงออกมาได้ พอดึงออกมาแล้วเนี่ยเราก็เอาสายยัดเข้าไปนะครับ จริงๆไม่ต้องใช้ tweezer ไม่ต้องใช้แหนบก็ได้นะ ใช้นิ้วก็ได้นะครับ พอสอดเข้าไปแล้วก็ดันไอ้สีดำๆเนี่ยกลับเข้าไป แค่นั้นเองนะครับ ก็คือได้แล้ว แล้วเวลาจะเอาออกก็ดึงสีดำออก มันก็จะเด้งออกมาเลย แค่นี้เลย โอเค แม่งกว่าจะได้ test อ่ะหลังจาก test เสร็จใช้ได้ทุกปุ่มนะครับ หลังจากนั้นก็ติด stab ลง PCB กัน ความพิเศษของเจ้า sleeve PCB นี้ก็คือมันยืดหยุ่นมากนะครับ จะมีการหั่นแบ่งออกมาเป็นแถวๆเลย และความพิเศษอีกอย่างก็คือ แม่งใส่ stab โคตรยากเลย
ดิ้นไปก็ดิ้นมาไอ้เหี้ยดิ้นอยู่นั่นนะ
สำหรับสวิตช์ที่จะใช้ในบิวนี้นะครับผมใช้เป็น Epsilon นะครับ lube ด้วย Krytox สองศูนย์ห้า จี ศูนย์ นะครับฟิล์มด้วย Desk Key Film แล้วก็เหตุผลที่ใช้ Epsilon ในบิวนี้นะครับเพราะว่าผมซื้อมานานแล้วนะครับแล้วก็ lube มานานแล้วด้วยนะครับไม่ได้ใช้สักทีนะฮะเอามาใช้บ้างเหอะเดี๋ยวมันจะเน่าเหตุผลมีเพียงเท่านี้ขอบคุณครับ
กลัวเป็นรอยชิบหายเลยไอ้การถอดอันเนี้ย
หลังจากนั้นก็เตรียมเอาเครื่องยนต์ลงนะครับเอา top case ออกแล้วก็ติดตัว nails เป็นชิ้นยางเล็กๆนะครับในตามคู่มือของ owlab จะเรียกว่า rubber nails ใส่เข้าไปที่ขาของตัว plate นะครับจะมีทั้งหมด แปด จุด หลังจากเรียบร้อยแล้วนำ plate ลงไปวางบนสปริงนะครับโดยให้ตัวขาของ nails เนี่ยลงไปตรงขาสปริงพอดีมันจะมีรูอยู่นะครับก็กดลงไปให้มันพอดีกันทั้งหมด แปด จุดเนาะ
คร่าวๆอ่าเป็นไง perfect อ่าลืมใส่ไงไอ้
แหมกูเล็งตั้งนาน ในบิวเบื้องต้นนี้ผมใส่เคสโฟมทั้ง สอง ชิ้นเลยนะครับหลังจากวางเสร็จเนี่ยควรจะ line up ให้ตรงนะครับ ไม่งั้นตอนประกบเคสเนี่ยถ้าวางไม่ตรงเนี่ยมันอาจจะปลิ้นออกไปหลังเคสด้วยนะครับ หลังจาก nail ส่วนล่างตรงแล้วนะครับเราก็สามารถจะสอดสายแพรนี้ทะลุออกมาจาก bottom case ได้นะครับ หลังจากนั้นก็วางตัว nail ส่วนบนให้มันตรงกับสปริงเป็นอันจบ แล้วก็คว่ำเคสแล้วก็เสียบสายแพรเข้ากับตัว daughter board ได้เลย หรือในขั้นตอนเมื่อกี้อาจจะใส่ top case ก่อนก็ได้นะครับแล้วค่อยมาเสียบสายแพรเข้ากับ daughter board ก็ได้เช่นกัน ซึ่งในขั้นตอนการติดตั้ง top case เนี่ยหลักการมันง่ายมากนะครับในส่วนหน้าของ bottom case เนี่ยมันจะมีแง่งอยู่นะครับเขาเรียกว่า front clip นะครับซึ่งมันจะมียางหุ้มอยู่ ซึ่งบางทีมันอาจจะหลุดได้นะครับลองเช็คดีๆก่อนนะครับแล้วก็ในส่วนของ top case เนี่ยมันก็จะมีแง่งๆอยู่เหมือนกันนะครับตรงนี้ไม่มียางเราเพียงแค่เอาแง่งสองแง่งเนี่ยของ top กับของ bottom เนี่ยมาเกี่ยวกันแค่นั้นเองซึ่งเวลาใส่เนี่ยด้วยความที่ layer ข้างในมันมีความหนานะครับเราอาจจะต้องกดลงนิดนึงแล้วค่อยดันไปข้างหลัง หลังจากดันไปข้างหลังแล้วก็กดส่วนท้ายลงแค่นั้นเลย หลังจากนั้นก็คว่ำเคสนะครับทีนี้เราก็ติดตั้งตัว trunk เข้าไป ซึ่งตัว trunk เนี่ยก็จะมีจะงอยจะงอยอยู่นะครับมันจะทำหน้าที่ล็อก bottom case แล้วก็ top case เข้าด้วยกันนั่นเอง หลังจากนั้นก็ติดตั้งตัว feet นะครับหรือในคู่มือจะเรียกว่า bolt เนาะซึ่งเจ้าตัว bolt เนี่ยก็จะทำหน้าที่ยึดตัว trunk เข้ากับตัว bottom นะครับและนี่คือทั้งหมดของระบบ screwless จากเจ้าตัว Link หกสิบห้านี้นะครับ
ปั๊บชับปุ๊บชุบปุ๊บชับปั๊บ
หลังจากประกอบเสร็จแล้วน้ำหนักโดยรวมอยู่ที่ประมาณ สองจุดสอง กิโลกรัมนะครับหลังจากได้ลองบิวมาค่อนข้างจะหลายรอบนะครับ มี สาม ข้อควรระวังนะครับ ข้อแรกคือตอนที่คุณใส่ keycap เสร็จแล้วเนี่ยไอช่องว่างระหว่างตัวเคสกับ keycap เนี่ยมันอาจจะไม่สม่ำเสมอนะครับ แต่เราสามารถดันได้เนาะซึ่งปัญหานี้ผมก็เจอเป็นปกติใน gasket mount นะครับ ปัญหาที่ สอง คือไอ port ท้าย keyboard เนี่ยที่เวลาเราใส่ trunk เข้าไปเนี่ยถ้ามันไม่ตรงล็อกเนี่ยตัว trunk มันก็จะไปงัดกับตัวพอร์ต ยู เอส บี-C นะครับซึ่งอาจจะทำให้ตัวพอร์ตมันเบี้ยวได้นะครับส่งผลให้ตัว trunk มันยัดไม่เข้านะเพราะฉะนั้นตอนใส่ trunk เนี่ยพยายามสังเกตตรงนี้ไว้ด้วยนะครับอย่าไปฝืนมันนะครับซึ่งอันนี้ผมก็ดันกลับให้มันเข้าที่นะครับแล้วก็สามารถใส่ได้ปกตินั่นเองนะครับแล้วก็ส่วนสุดท้ายไม่ได้อะไรมากเลยนะก็คือไอ้ตัว trunk เนี่ยหลังจากที่ลอกฟิล์มออกแล้วเนี่ยมันค่อนข้างจะคมนะครับทั้งมุมท้ายของมันแล้วก็ตัวขอบของมันเนี่ยคมพอสมควรเลยเพราะฉะนั้นระวังเอาไว้หลักๆคิดว่าน่าจะประมาณนี้นะฮะแล้วก็ในส่วนของ keycap เจ้าตัวนี้นะครับผมจะใช้เป็น จี เอ็ม เค Apollo นะครับเป็น keycap ของ keyboard Space หกสิบห้าอันเก่าของผมนะครับซึ่งเหตุผลที่ใช้ keycap อันเก่าก็คือไม่มี keycap นั่นเองนะครับ keycap ยังไม่ส่งสักอันเลยแม่ง
อ่ะแล้วก็แถมให้อีก setup หนึ่งนะครับ เปลี่ยนสวิตช์จาก Epsilon เป็น Zaku นะครับ แล้วก็ Plate โฟมสีขาวออกนะครับ แค่นั้นเปลี่ยน สอง อย่างเนาะ
ทีนี้มาดูในส่วนของ Plate โฟมแล้วก็ Case โฟมที่เป็นสีขาวหรือสีครีมนั่นแหละกับสีดำนะครับต่างกันยังไงบ้างอย่างแรกเลยนะครับไอ Plate โฟมไอสีขาวสีครีมเนี่ยพอใส่แล้วเนี่ยเอาไปประกบกับสปริงแล้วเนี่ยมันค่อนข้างจะพอดิบพอดีนะครับต่างกับสีดำที่ค่อนข้างจะเทอะทะนะครับแล้วขอบมันก็ค่อนข้างจะแบบเหมือนไม่ได้ตัดมาเวลาใส่ก็จะแบบเบียดเสียดนิดนึง
มันมันล้นอ่ะมันล้นสปริงมากเลยอ่ะหรือเขาตั้งใจเขาจะตั้งใจทำไมแบบนี้อ่ะเราเดี๋ยวลองดูแล้วกัน
ส่วนในเรื่องความต่างของเสียงตามนี้เลย เสียงแล้วก็ feeling ที่ได้เนี่ยตัวสีขาวจะให้ความรู้สึกแบบโล่งๆนะครับตัวสีดำเนี่ยจะให้ความรู้สึกแน่นเปี้ยเลยเวลาพิมพ์มันจะแบบบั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 บอะไรอย่างเงี้ยแล้วส่วนตัวของผมก็ชอบสีขาวมากกว่านะครับแล้วก็เจ้าตัวสีดำเนี่ยปัญหาอย่างก็คือบางทีใส่เข้าไปอย่างที่บอกมันแน่นนะครับบางทีมันอาจจะไปเบียดตัวลวด strap ด้วยนะครับเวลาใส่เข้าไปเวลาประกบก็อาจจะต้องจัดการกันเป็นพิเศษอะเนาะทีนี้บางคนอาจจะเกิดคำถามขึ้นมาว่าถ้าลองเอา Link หกห้าไปเทียบกับพี่น้องของมันอย่าง คิว เค หกห้า ล่ะรูปทรงข้างนอกก็ดูคล้ายๆกันแต่ทำไมราคาของ Link หกห้าถึงแพงกว่าเป็นเท่าตัวเลยถ้าคุณดูคลิปนี้มาแล้วเคยเห็นโครงสร้างของ คิว เค หกห้า เนี่ยผมว่าเราก็น่าจะเห็นความต่างในหลายๆเรื่องเนาะแต่สิ่งหนึ่งที่คนน่าจะอยากรู้กันก็คือเรื่องของเสียงนะครับต่างกันยังไงบ้างผมก็เลยลอง test ทั้งสองตัวใน setup ที่คล้ายๆกันนะครับโดยจะใช้อลูมิเนียม plate ทั้งคู่นะครับใส่ Plate โฟมใส่ พี อี sheet ใส่ Case โฟมทั้งคู่นะครับใช้สวิตช์ตัวเดียวกันเป็น Peri Switch เป็น tactile สิ่งที่ต่างกันหลักๆจะมีเพียงแค่ Keycap นะครับตัว คิว เค หกห้า จะใช้ พี บี ที Keycap นะครับส่วน Link หกห้า จะใช้ เอ บี เอส Keycap นั่นเองนะครับมาลองฟังเสียงกันว่าต่างกันยังไงบ้าง
อ่ะประมาณนี้นะครับตอนแรกที่ได้ build Link หกห้าเนี่ยผมก็รู้สึกเหมือนกันนะว่า สอง ตัวนี้มันมีอะไรบางอย่างที่คล้ายกันอยู่ ซึ่งคิดว่าน่าจะเป็นเรื่อง พี อี sheet นะครับแล้วก็มิติของเคส อันนี้ไม่รวมเรื่องโครงสร้าง mounting อะไรนะครับไม่รวมนะครับแล้วก็เท่าที่ได้ลองจริงๆผม test setup เยอะกว่านี้พอสมควรเลยนะครับแต่ไม่ได้ถ่ายมานะครับผมรู้สึกว่า Link หกห้า สามารถให้ผลลัพธ์ที่หลากหลายกว่าในทั้งเรื่องของเสียงแล้วก็ feeling ในการพิมพ์นะครับถ้าจะเทียบ สอง ตัวนี้นะประมาณนี้พูดอย่างนี้ไปเนี่ยไม่ได้แปลว่าผมไม่ชอบ คิว เค นะครับ คิว เค ห หกสิบห้า เป็น keyboard ที่ผมว้าวมากนะครับ เจ้า Link หกสิบห้า ก็ว้าวเช่นกันทั้งสองตัวนี้ผมรู้สึกว่ามันว้าวกันคนละมิตินะครับแค่นั้นเอง ซึ่งถ้าใครอยากดูในเชิงรายละเอียดนะครับว่ามันต่างกันยังไงบ้างไปดูช่อง keyboard ได้เลยนะครับโอเค แล้วก็ความเห็นส่วนตัวนะครับสำหรับเจ้า Link หกสิบห้า นี้เนี่ยตอนแรกที่เดบิวต์เนี่ยวันแรกเลยเนี่ยผมพูดขึ้นมาเลยนะครับนี่คือ keyboard ที่ล้ำมากลำบากลำบากชิบหายกินระบบ screwless เนี่ยเหมือนมินิมอลนะแต่ก็ได้แต่ตั้งคำถามว่าการจะทำ keyboard สักอันหนึ่งเนี่ยมีไขควงแล้วมันลำบากตรงไหนวะเฮ้ยแต่พอได้ลองบิวมาค่อนข้างเยอะนะครับแกะประกอบแกะประกอบแกะประกอบเนี่ยระบบนี้แม่ง flow มากทำได้เร็วมากแล้วก็ง่ายมาก แล้วก็ในเรื่องความ flex เวลาพิมพ์เนี่ยโอ้โห ระบบ mounting มันมันมือมากนะครับไอเรื่อง slip PCB ที่เซาะร่องมาเป็นแผงระนาดอะไรนั่นน่ะผมไม่รู้มันเอฟเฟกขนาดไหนนะครับแต่ไอเรื่อง mounting เนี่ยสนุกมาก แล้วก็ที่หลายๆคนพูดถึงเจ้า Link หกสิบห้า ก็คือเรื่องของเสียงที่มันค่อนข้างจะ mute เพราะด้วยความ flex ของทั้ง PCB ของทั้ง mounting มันด้วยเนาะแต่ที่ได้ลองเนี่ยถ้าคุณใช้ PE sheet นะครับผมว่าเสียงก็ลั่นอยู่นะครับรวมถึงถ้าคุณใช้สวิตช์ที่มันลั่นด้วย พอรวมกันเนี่ยผมว่าก็หนวกหูใช้ได้อยู่นะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นถ้าคุณไม่ชอบสวิตช์ที่ลั่นหรือคุณไม่ชอบ feel PE sheet ไม่ชอบไอ้ marble นี้นะครับเสียงมันก็จะ drop ลง ซึ่งวิธีการแก้ไขก็อาจจะเป็นพวกเทป mod อะไรพวกนั้นนะครับอ่ะโอเค แล้วถ้าใครสนใจเจ้าตัว Link หกสิบห้า นี้นะครับเขาจะเปิด Group Buy ในวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบแปด สิงหาคมนี้นะครับอีกไม่เกินอาทิตย์เนาะโดยจะเปิด Group Buy แค่ สามสิบ นาทีเท่านั้นนะครับสองทุ่มถึงสองทุ่มครึ่งในวันที่ ยี่สิบแปด คือเวลา Group Buy แม่งให้มาน้อยมากนะครับไม่รู้ว่าจะรีบไปซื้อน้ำปลาหรือเปล่า ซึ่งไอ้ที่เขาเปิด สามสิบ นาทีเนี่ยเขาบอกว่าเปิดแบบนี้เหมือนกันทุกประเทศนะครับเพราะฉะนั้นใครสนใจอย่าลืมตั้งเวลาไว้ แล้วก็สิ่งที่ไม่พูดไม่ได้เลยนะครับนั่นคือเรื่องของราคานะครับราคาเนี่ยเขาจะรวมมาจาก สาม อย่างนะครับอย่างแรกก็คือตัว plate อะเนาะชิ้นละ เจ็ดร้อยสี่สิบ บาทนะครับโดยจะมีตัวเลือกให้ก็คือ เอฟ อาร์ โฟร์ มี POM มี พี ซี แล้วก็มีอลูมิเนียม อย่างที่ สอง ก็คือแผ่น PCB สำหรับ Solder PCB ราคา หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบ บาท Hotswap PCB ราคา สองพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ บาทนะครับแล้วก็อย่างสุดท้ายส่วนหลักเลยนะครับส่วนที่ สาม นั่นคือตัว Case นะครับไอ้ส่วนตัว top case เนี่ยเขาจะมีให้เลือกทั้งหมด สิบ สีนะครับแล้วก็ตัว weight หรือส่วนล่างเนี่ยจะมีให้เลือกทั้งหมด หก สีนะครับก็คือสามารถ combine กันได้ประมาณ หกสิบ แบบนะซึ่งไอ้ตัวเคสเนี่ยราคาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสองร้อยสี่สิบ บาทนะครับแต่ถ้าคุณเลือกเป็นสีพิเศษไอ้ส่วน top case เนี่ยมันมีสีพิเศษเรียกว่าสี Popcorn นะครับเขาแจ้งว่าเป็นสี E ไว้ที่ผสมเกล็ดทองทองอะไรประมาณนั้นอ่ะไอ้สี Popcorn นี้นะครับจะต้องบวกเพิ่มอีก สามร้อยห้าสิบ บาทโอเคประมาณนี้ราคาจาก สาม ส่วนนี้นะครับสรุปง่ายๆเบ็ดเสร็จนะครับถ้าเลือกสีปกติแบบ solder นะครับจะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสามพันแปดร้อยสิบ บาท แบบ hot swap จะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสี่พันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ บาทนะครับส่วนสี Popcorn ก็จะบวกไปอย่างละ สามร้อยห้าสิบ บาทโอเคนั่นคือส่วนของราคานะครับในส่วนของช่องทางในการ join group buy ในครั้งนี้นะครับมี สอง ช่องทาง หนึ่ง คือ Website เอ็น ที ซี เอช คีย์ ดอท คอม นะครับแล้วก็ สอง คือทาง Line Shop ของ เอ็น ที ซี เอช Key นั่นเองนะครับลิงก์ทั้งสองช่องทางนี้ผมจะทิ้งไว้ใน description นะครับและถ้าใครต้องการ part เสริมใดๆก็ตามแต่นะครับเขาก็มีขายเหมือนกันนะครับอย่างเช่นสวิตช์ เจ ดับเบิลยู เค ทั้งหลายแหล่นะครับ Epsilon Nebula เอส โอ ที ซี Perry ใครสนใจลองไปดูกันได้นะครับโอเคนั่นคือทั้งหมดของคลิปนี้นะครับขอบคุณประสบการณ์ล้ำๆจากทาง เอ็น ที ซี เอช Key ด้วยนะครับโอเคไปละถ้าใครชอบอย่าลืมกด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 หวังว่าจะได้เจอกันใหม่ครับ Enjoy your time ครับทุกคน Bye.